บักรอเบิ่งแข้งขามบักใหญ่หนึ่ง
เอาเอาตัวไหนก่อน
เอามือหนึ่ง ต่อรองได้
ขากล่องขากล่องลืมไว้ไหม
บ่ซื้อสำรองไป
ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่ากล่องมันดีอยู่ พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้องัวหมื่นหนึ่งอ่ะงัวหนึ่งหมื่นบาทเบิ่งแข้งเบิ่งขาเราเด้อพี่น้องครับ ตัวผู้
คิด ซื้อยาบาทง้อแม่ดิขายให้เยอะดิ หิวเข่าวได้ไว้หรอ
เอาถ่ายเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเด้อพี่น้องครับ แปดพันขายบ่
หือ
<laughs> บ่ครับเพิ่นว่าบ่ครับเพิ่นว่า เอามือเบอร์มาโทรมาต่อกันดิพี่น้องใส่เบอร์มา ใส่เบอร์มา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่สอง
สี่สี่สอง
หนึ่งสองสองห้า
หนึ่งสองสองห้า แปดพันบ่ขายพี่น้องโทรมาต่อเอาอีก อ่า สุดยอดเลย สุดสุดยอด พวก อย่าอย่าไปแถวคนนี้เขาเขาแจ้งจับได้ไปปักใต้ไปเลยอุ้ย ป้าดของผู้ใดนี่ ผู้ใด ขากล่อง <laughs> ขากล่องจะได้อีพอไล่ไปไหนพอ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันหาเนาะ
แม่น
อ่าแม่นมแม่นมพี่น้อง สายเหนือเนาะ
ครับ
สายเหนือเต็มเต็มเลยพี่น้องครับ โอ้ยหนอ มีคนมาถามบ่ล่ะ
มื้อนี้เงียบอยู่
เออเงียบอยู่มันเป็นมือแรกเออมันหนึ่งสิบเก้าพี่น้องครับสิบเก้ามันก็สิเป็นจังซี่พี่น้องครับการเปิดมาหัวหลุนๆสมัยก่อนตอนนี้ก็ประมาณกับ สองหมื่นกว่าเลยเนาะ
แม่นแม่น
เออเอาเบอร์มาใส่เร็วศูนย์
ศูนย์หกสอง
ฮะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
สามหกเจ็ดสี่
สามหกเจ็ดสี่สมัยก่อนตอนนี้สองหมื่นกว่าพี่น้อง ค่าเนื้อหมดเลยพี่น้องครับผม หัวนะ มีหอดเบอร์พร้อมงวดที่คอกขึ้น นี่คือคอก ที่ที่อานี่อันนี้คือหมายเลขหกสิบแปดโต๊ะที่หกสิบแปดของเขานะ งัวมีชาติตระกูลพี่น้องครับโอ้ยอ่านเนื้อหมดเลย ไปศูนย์ไปพี่น้องครับ ไป จักผมสิว่าจังแนวใดมัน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 จังสิม่วนนะ คันออกแห้งหลายเขาก็ว่าผมได้เอา เอาอ่า
แมงคามแมงคาม
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาก็บ่ได้ หน้าตาผมก็แบบนี้แหละพี่น้องครับหน้าตาผมก็แบบนี้ล่ะ เคลื่อนที่นี่เขา เขาลงลงเขาอุ้มบาทเนาะ
แน่น
เขาอุ้ม
แมงคามของแท้
พี่มันขามาแล้วเรา
ฮะ
ขามามื้อเช้ามันมันยังบ่ทันได้นอนเลยนี่
ว่า
เอาปุ๋ยไปส่งเขานะ โอ้ย ไปต่อนี่มื้อแลงก็ไปอีกล่ะ
มาไหนล่ะ ไปทางไหน
ปากเซ่ ขอปากเซ่
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
เออสองตัว ไปเรื่อยๆหนึ่งหมื่นสองพันห้า
ได้ปานใด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
เออพี่น้องสนสนใจ
สายสายอนุรักษ์นิยมพี่น้องครับสายอนุรักษ์นิยมเด้อ เอาพี่น้องครับเบิ่งเอา ลูกลูกผู้ลูกแม่เอ้ย ลูกแม่ลูกผู้
ว่าแล้วจะได้ที่พันกว่า อ่าเพิ่งเข้าถอดเมาเด้อ
มันมันครับ
ลูกแม่ลูกผู้
ฮะลูกภูลูกภู
เอาทวนราคาไหม
ราคาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
เบอร์มา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
แปดห้าแปดศูนย์
แปดห้าแปดศูนย์ลูกแม่ลูกลูกแม่ได้อพี่น้องเอ้ยลูกแม่เด้อ <coughs> โอ้ย
ขาดทุนค่าเมาแล้วอร่อย เมื่อตลาดมีตัวเดียวถือก็หมู
เอ้ย เฮ็ดเสือมามาว่าแบ่งอ้ายใส่แหน่
เนี่ย
เอาพี่น้องครับ
ขายสองพันหา เนี่ยที่บูกวน ขายไปเลยที่ครั้งละ บูกบูกเด้อยังก่อน
ตัวใดขายตัวทีบ ตัวใดขายตัวทีบตัวนี้ ขายแล้วพี่น้องครับอุ้ยอู้ ของพ่อ
พาเราไป เออบ่หูเรื่อง
เอ้าเฝ้าเฝ้าอมไว้บุรีเนี่ยเท่าไหร่น่ะเท่าไหร่
คู่นี่
เท่าไหร่
มันแต่ปัญหา
อย่าเฝ้าโทรมาพี่น้องอย่าห้ามโทรมาเด้ <laughs> ผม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 ถ่ายโทรศัพท์อยู่มันสิโทรมาเครื่องนี้นะ เออจากจากเสียงออแอในพี่น้องเด้อผมอยากเสียงออแอในพอนี่คือ ต้องถอนนะ ตัวนี้นาคบ่พอนาคเนาะ ตัวนี้นาคเด้อพี่น้องครับ เอาสวยๆงามๆเด้อพี่น้อง อีนากไรไปไหน
คู่มันคู่เลย
ยกคูเลยบ่
นี่น่าก็
บ่จะแบ่งถ้าจะแบ่งตัวเท่าไหร่แปดพัน
ตัวละเก้าพันกว่า
นี่ <laughs> เกือบถือ <laughs> ตัวละเก้าพันเด้อเอาพี่น้องครับ อีนากเก้าพัน โอ้ยอย่าไปตีมันเด้อพี่น้องเด้อว่าแต่มันออกออกลูกเป็นน่ะออกลูกเป็นออกลูกงามน่ะเอาอีนากเด้อ นี่คืออะไร เอาเบิ่ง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 ไทย โชคดี โชคดีพยายามไทยง่วยหลาย ไม่ใหญ่จอยอะไรไปไหน
ห้าสิบเจ็ดร้อย
ห้าพันเจ็ดเอาเบอร์มา พอเลยพ่อใหญ่เด้อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปด เดี๋ยวสิลงให้ กลับไปนี่ โทรพี่น้องครับงัวเราอยู่อยู่สนามนี่ล่ะ
ศิลาลาด
ตัวละแปดพันกว่าพี่น้องงัวตัวละแปดพันกว่าเบิ้ง
ตัวเดียวพ่อหกพัน
ต้นหัวหกพันอ่ะโอ้ยเพิ่งเจอละ งัวสองตัว
ลูกนึงละ
งัวสองตัว อุ้ยโอ้ยเหยียบจะขี่งัวเว้ย
แม่ลูกเพื่อนก็แม่เจ้า
ใส่เบอร์มาเร็ว ศูนย์
หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปด งัวอยู่สนามพี่น้องโทรมา มีเขาเริ่มถามมาแล้วว่าผมใส่สองสองเครื่องกันบ่ เดี๋ยวเขาจะเขาสิวนเจ้ามันขึ้นละ เอาอีหลี เอา โทร โทรหาเจ้าของง่อยได้อย่าโทรหาเจ้าของช่องนะพี่น้อง ผมบ่รับสายนะพวกเธอ มาหลายๆว้าน หัวงามพอหัวงามเลย ไหลไปไหนอีพอ ไหลไปไหนอีพอ ขอถ่ายหน่อยไปเด้อ ไหลไปไหน
หมื่นแปดครับ
เจ้ามา ต้นคมเดียวเดี๋ยวบ่
คมเดียวคมเดียว
มาโอเค
ลูกแรกลูกแรก
หมื่นแปดเอาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งหลังลูกเคฟสามหนึ่งฟันธงเลยลูกแรกต่างหากแม่ทรงลูกดีเลย มาบ่ถึงมือมันน่ะ ลูกพับหน้าพับหลัง
ลูกยางงามเลยแหละ
เอ้ยหมื่นแปดเงินหมื่นแปด
ได้สองตัว
ได้สองตัวมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็สี่หมื่นกว่าซื้องัวไปเลี้ยงยังมีประโยชน์กว่าเด้พี่น้องครับ เออเห็นเนาะ มึงที่โลกโลกโลกอ้าวมึงเด้อ หมื่นแปด เอามึงเอาเอาพิจารณาเองพี่น้องครับ เอาเรียกมาเร็วเรียกมา ศูนย์ ศูนย์แปดห้า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
เก้าสามสี่แปด
เก้าสามสี่แปดราศีสไลด์ส่งเข้าประกวด แม่มันออกนอนนอนเองเนาะ
แม่
สร้างมันอ่ะ แต่ลูกมันงาม
ลูกงาม
ลูกบ่เป็นว่ะลูกบ่ออกว่ะ
ลูกว่าเป็นยัง
ลูกบ่ออกว่ะ
สุดยอดเลย
ลูกบ่ออกว่ะ
แล้วก็ได้เครื่องได้สีบัดสุอย่าง
ได้หมดทุกอย่างมาจากไหน
ไปล่างก็งามพอ
มึงคืออะไรน้ำไตน้ำลางพี่น้องครับมึงเด้อ
แม่
แม่แต่ว่าลูกบ่ออก ตัวนี้หมื่นแปดพี่น้องเงินหมื่นแปดซื้อมอเตอร์ไซค์ได้เครื่องคันซื้องัวได้สองตัว
ซื้องัวได้สองตัว
ซื้องัวสองตัวแม่นบ่หัวหน้าว่าบ่ เอ้ยเอาพี่น้องครับแจ้งข่าวนี้เนื้อตอนด่านด่านนครพนมเปิดแล้วนะพี่น้อง วันจันทร์นี่มื้อนี้ละ